สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo นะคะแล้ววันนี้ปูพาทุกคนมาที่ร้านคาเฟ่ของน้องสาวคนสวยนะคะ ชื่อว่าร้าน Red Door อ่ะแน่นอนแหละเดี๋ยวทำไมมันถึงเป็น Red Door ประตูสีแดงเดี๋ยวเราไปถามกันดีกว่า หวัดดีน้องจิ๊บคนสว
ค่ะสวัสดีค่ะ
ย อือหื อ แค่เห็นหน้าเจ้าของร้านก็น่าดื่มแล้วนะคะ <laughs> น่ากิน
กาแฟ
น่ามาอุดหนุนแล้วนะคะอ่ะกาแฟอ่ะถามนิดนึงทำไมถึงเป็นประตูสีแดงอ่ะ
ที่มาที่ไปเลยก็คือเอาตรงๆไหมคะ
อ่าตรงเลย
คิดอะไรไม่ออกค่ะไปเปิดรูปเห็นเหมือนเป็นร้านที่แบบน่าจะเป็นที่อังกฤษอะค่ะเป็นประตูสีแดง
อืม อือหือ
ก็เลยแบบว่าฉันจะต้องแบบมีร้านที่เป็นประตูสีแดง
ไม่เอาสีน้ำเงินนะไม่เอาไม่เอา
อ่าสีน้ำเงินก็คือสีที่ชอบค่ะ
เอา <laughs> นี่ แล้วก็ร้านนี้ได้ข่าวว่าทำมาประมาณ
3 ปีแล้ว
3 ปี3 ปีนี่คือก่อสร้าง3 ปี
คือทำไปเรื่อยๆอะค่ะเรื่อยๆเรื่อยๆแต่งอันนู้นอันนี้อันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อันนี้คือภาพน้องเขาจะอธิบายว่าภาพ
อันนี้เป็นภาพ abstract ค่ะของศิลปินคือ เราชอบ
อ่า
นะคะ
ไม่ใช่แอสตราเซเนกานะ
เอาอันนั้นวัคซีนค่ะ
อ่า
อันนั้นวัคซีนนะคะ
โอเคโอเคอ๋อก็เลยเนี่ยสีแดงๆทุกคน
ใช่ค่ะ
เออเขาใจยากเข้าใจยากจริงค่ะพี่ต้องสถาปนิกแบบเบอร์ตองเท่านั้นอะถึงจะนึกออก
เข้าใจยาก สถาปนิก
เออจริงจริงจริงเพราะว่าเจ้าของร้านนี้นะคะเขาออกแบบเองนะทุกคน
สถาปนิกค่ะ
เป็นนักออกแบบนะคะ ก็ขายบ้านไปเลยละกันอ่ะพี่อ่ะขายบ้าน อ่ะเร็วๆขายบ้าน
ไม่รู้จะขายยังไงแล้ว
เพจอะไรเอาเพจอะไร
เอ็กกอร์เดคคอร์ครับผม
เอ็งกอเอ็งกอ Decoration Studio ค่ะ
จ้าเดี๋ยวเป็นนักออกแบบบ้านนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราแปะเพจไว้ให้เลยนี่ทุกคนดู
นี่ค่ะอยาก present อันนี้
อบีเซนเลยเห็นไหม
ของเนี้ยค่ะก็คือจริงๆแล้วอะเราทำบ้านลูกค้าแต่ว่าทีเนี้ยลูกน้องวัดขนาดผิด
อืม โอ
ก็ใช้ไม่ได้ก็เลยเอามาใช้ที่ร้านเรา
้ ค่ะ นี่ไงก็มาทำได้ก็กลายเป็นสวยเห็นไหมทุกคน
อ่า ก็กลายเป็น
เออ มีเมื่อกี้เห็นพี่เขาบอกว่ากระบงกระเบื้องนี่ก็คือ
อ๋ออันนี้ก็เหลือๆมาค่ะพวกเนี้ยค่ะเหลือๆแต่ก็
เศษเหลือๆอันไหนอันไหนอันไหนจ้าอันไหน เหลือๆจากก่อสร้างบ้านลูกค้า
ใช่ค่ะแต่ก็มีซื้อเพิ่มด้วยนะคะ
อ่า
อย่าง ฝั่งเนี้ยเศษไม้เนี้ยก็เหลือเหมือนกันค่ะ
อันนี้คือเศษไม้เหลือๆนะคะทุกคน
ใช่ค่ะเหลือ
<laughs> คือร้านเนี้ยคือของเหลือๆทั้งนั้นเลย
ๆของเหลือ
ใช่ แล้วประตูเหลือไหมจ๊ะ
ๆไม่เอาอันนี้ซื้อค่ะ อันเนี้ยค่ะพี่ปู
<laughs> จ๊ะ
ตอนแรกอะมันก็ใหม่อยู่นะสวยนะ3
อ่ะ
ปีมาแล้ว
แต่3 ปีไงทุกคนเพราะว่า
ก็เป็นคลาสสิกไปอีกแบบหนึ่ง
เออเขาค่อยๆสร้างไงคะทุกคน นี่เพราะว่าเขางานเยอะออกแบบบ้านอะไรอย่างนี้ อืม
เอาดอกไม้มาไว้ฝั่งนี้
อ่า
และทีนี้นางบอกว่าถ้าเอาดอกไม้มาไว้ฝั่งนี้หมดอ่ะมันเปลืองเงิน
เออนี่ทุกคนนี่เห็นไหม
ใช่ค่ะมันเปลืองเงินก็เลยได้ตรงนู้น
ดอกไม้ก็เลยอยู่มุมเดียวนะคะ
อ่าใช่ค่ะ
โชว์รูปคุณผู้ชมหน่อยค่ะเดิมทีเนี่ยเป็นแบบนี้
อ่ะเดิมทีเป็นแบบนี้ค่ะเป็นแบบว่าดอกหญ้า
อืม อืม
อ่ะอันนี้ก็ทำมาแพงอยู่นะ
หลายตังค์อยู่แต่ทำไมถึงรื้อออกอ่ะ
ใช่ เบื่อ
เออเออเลิศเลิศเลิศ
เบื่อมีความเบื่อ
ครับผม
ลื้อค่ะก็เลย
คนโตสนิทมาก
จ้า
ได้มาเป็นรูปอันนี้คือรูปนี้มีอยู่ที่บ้าน
แล้ว พี่โต้งครับ
อ๋อ
ค่ะ
ก็เอารูปมาประกอบแต่ว่ากรอบรูปเราไม่ต้องมีกระจกก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่ต้อง
งาน
<laughs> เพราะว่ามัน
เพราะว่ามัน
เปลืองเงิน
มันเปลืองเงิน
เราโอ้ยจะตื่น5 โมงแล้วพี่
นี่แหละนี่แหละเป็นนักออกแบบบ้านแล้วก็สถาปนิกมันต้องอย่างนี้นะคะคือจะต้องจับอันนู้นอันนี้มา adapt นะคะ
เรื่องพี่
เนี่ยพี่ปูชอบเก้าอี้มากเลยอันนี้คือเราต้องไปตากฝนก่อนใช่ไหมคะ
อันนี้ต้องทำยัง
น้อง
งงอยู
งง
่
อันนี้นี่คือ
ตากฝนมา3 ปีไง
ไปตากฝนไปตากฝนถึงจะได้แบบนี้ใช่ป่ะคือตั้งใจ
รอมา3 ปี
นะไม่ได้ไปซื้อของ
ตั้งใจตั้งใจครับ
ตั้งใจ
มือสองมาใช่ไหมพี่
หวานไปไหมครับ
พอดีแล้วค่ะ กลิ่นหอมกาแฟ มันติดขมนิดนึงอะหนูชอบ
แบบว่าเหมือนชามากอ่ะ
อันนี้เหมือนชาเขาบอกว่าเข้มนะคะคือเขาเรียกกาแฟดริป
ใช่กระติบ เอธิโอเปียครับ
เอธิโอเปีย เมื่อกี้ชาแคชเมียร์
ครับ
เป็นไง
สีมันจะใกล้เคียงกับชาเลยถ้าเวลาทำ
ของนอกทั้งนั้น
drip ออกมาครับ
อืม
พอแล้วจริง
ตาค้างเลย
หอมไหมคะ
หอมมากหอมมาก
มันจะไม่มีความขมเลยมันจะมีกลิ่นของ
อืม
เปรี้ยวนิดๆของ
คืนนี้คงไม่หลับแล้วแหละ
ซี
นอกจากจะมีเครื่องดื่มแล้วก็กาแฟที่เป็น signature แล้วนะทุกคน ที่นี่เขายังมีอาหารด้วยนะไปดูกันว่าเมนูอะไรบ้าง ปูสั่งมาเป็น ข้าวแกงกะหรี่ไข่ข้นเนื้อวากิวนะคะ แล้วก็สายเนื้อเนี่ยมีเป็นกระเพราเนื้อด้วยนะหมูก็มีนะจ๊ะทุกคนไปดูกันเลย
อ่ะฝากที่อยู่หน่อยจ้า ร้านอยู่ตรงไหนเอ่ย
ค่ะ ร้าน Red Door Cafe นะคะอยู่ย่านบางโพค่ะอยู่ใกล้กับรัฐสภานะคะ
เงียบเลยช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปไหนเลยพี่นะ แต่พี่ยัง
จ้ะ
ถ้า
เดินทางบ่อยนะพี่ก็ไปคุยงานคุยนู่นคุยนี่บ่อยนะจะได้ไปเดินทางบ้างอะ
อยากจะมาที่ร้านนะคะเข้าไปดูได้ในเพจ Red Door Cafe อะค่ะ
เลดดอคาเฟ่เดี๋ยวพี่ปูแปะลิงก์ไว้ให้
ค่ะ
แล้วก็โอ้ยอยู่ใกล้รัฐสภาด้วยมีใครมา grand opening บ้างยัง
ใช่ค่ะ
มันเหนื่อยแล้วพี่เนาะต้อง
ยังค่ะ
อ๋อ
<laughs> ยัง
โอเค โอเค ทุกคนวันนี้นะคะ เราสองคนลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้บ๊ายบา
เกาหลีผมอยากไปเกาหลี
ย